น้องๆครับตอนนี้พี่อยู่หน้าเซเว่นนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมเซเว่นมารีวิวกันแต่ก่อนอื่นเห็นทรงผมป่ะอ่าทรงผมเปลี่ยนไปนอกจากนี้พี่ก็ยังมีทีมงานใหม่ด้วยเอ้าเดี๋ยวอ่ะทีมงานเข้ามา
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะเดี๋ยววันนี้จะให้ทีมงานของเราเนี่ยไปเลือกขนมมารีวิวนะให้ถูกใจน้องๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่ปอเลือกขนมกันนี่โอ้ยทำไมคุณถึงเลือกอันนี้ฮะ
นี่เลย ไดโนเสาร์ชอบไดโนเสาร์อยู่แล้ว
โอ้ taste ดีมากเลยฮะ
ใช่
อันนี้ดีมากเพราะเขาเคยเป็นสปอนเซอร์ให้ผมอยู่อ่ะ
ต่อไป
มีอะไรอีกที่คุณเลือกมาโอ้ยหลายอย่างนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ห้องกันดีกว่าโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็กลับมาที่สตูดิโอแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมกันโดยผมก็จะให้ทีมงานคนใหม่ของผมมาเข้ากล้องเข้ากล้องเราจะให้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมิตรรักแฟนเพลง แนะนำตัวก่อนก็ได้ฮะ
ปอครับ
เข้ากล้องครั้งแรกเข้ากล้องครั้งแรกโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะให้พี่ปอนะมารีวิวต้องเลือกให้ถูกใจน้องๆด้วยนะ
เดี๋ยวนะ ตัวนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยไดโนฟอสซิล
ใช่แล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้น้องๆเนี่ยรอดูเรามีไปดูไดโนเสาร์ตัวจริงมาด้วยแต่เดี๋ยวเราอ่ะมารีวิวอันแรกกันก่อนเฮ้ยเทเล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 ยนี่ได้มากี่อันนะ
อืม ได้มาทั้งหมดหกชิ้นนะครับ
โอ้ชิ้นกลิ่นหอมมากเพื่อนๆโอ้ยน่ากินมากนี่โห
นี่เลย นี่
มันมีสอง layer นะเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง
ออกเปรี้ยวๆรสสับปะรด
ออกเปรี้ยวๆอ่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะมารีวิวนะครับจีจอรี่แบร์เพื่อนๆลายลูกเสือ ตีตีตีนี่นี่โอ้โหน่ากินไหมน่ากินไหมอ่ะ
ตัวใหญ่เลย
อืมหัวหาย
เป็นไงมั่ง
เปรี้ยวนิดๆอร่อยหนึบมาก
รสอะไรมะนาวเหรอสับปะรด
อืม เรามาดูรีวิวอันนี้กันนี่ นี่อุ้ยน่ากินมาก
ซูชินะครับ
เออรอบก่อนนี่เคยให้แม่กินไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาให้พี่ปอกินดูบ้างลองลอง เดี๋ยวเชิมเชิมโอ้ย คนละอันนะ
รึบโอ้มีทั้งหมดสามชิ้น
มีสามอันดีกว่าลืมไปปลาแซลมอน
กุ้งไม่ใช่หรอ
กุ้งเหรอกุ้งหรือปลาเอาแล้ว
เพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะ
อ่ะลองชิมอุ้ยกินหัวปลา เป็นไง
กลิ่นเหมือนนมแต่ไม่รู้รสอะไรนะ แต่อร่อย
อร่อยอร่อย
มากินต่อไป
นี่ชิ้นต่อไป
อันนี้เป็น
อุ้ย
ข้าวห่อสาหร่าย
น่ากินมากน่ากินมากคุณดูดิอู้
มีผักด้วย
โห
อืม
อร่อยไหม
เหมือนชิ้นเมื่อกี้เลย
รสชาติเหมือนกันนะ
ใช่
และอีกหนึ่งชิ้นผมจะกินเองแล้วกัน
ชิ้นสุดท้าย
อืมหืมนุ่มๆหนึบๆอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
เคยกินแล้วแต่ก็กินอีก ว้าวอันนี้ยังไม่เคยกินนะของใหม่เลยนะ
ใช่น่ากินมาก
ลองดู เฮ้ยเฮ้ยดูสีดิ
ดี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 ด้วย หนึบหนับ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือมัชมัช
เหมือนฟองน้ำเลยนะ
มัชเมลโล่หรือเปล่า เฮ้ย เอาไปล้างจานป่ะ
ลองดู มันคือมาร์ชเมลโล่ป๊อป
ยืด
อูมันจะขาด
อ่ะลองกินเลยถ้างั้น
นี่นะ
ยืดโอ้โหเป็นไงบ้าง
อืม
หนุบไหม
อร่อย
หนุบหนุบอุ้ย
นุ่มดี รสชาติเหมือนกันเลยสองสี
สองสีเหมือนกัน
สีฟ้ากับสีขาวใช่
ต่างกันต่างกันแค่สี
ใช่แต่รสแต่อร่อยดี
อร่อยดี โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่สวนรถไฟแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเยลลี่ในสวนรถไฟ เดินนำไปเลยเดินนำไปเลย
ไปกัน
เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะเจอเยลลี่อะไรบ้างนะเพื่อนๆ ไปพี่ปอเยลลี่อยู่ไหน อยู่ไหนฮะ
ตรงนะ
เฮ้ยเฮ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ยออกมา เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย งู
โอ้โห
เฮ้ย จับงูงี้เลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
อนาคอนดา
พี่ปอจับงูงี้เลยเหรอ และนี่ก็คือเยลลี่งูเออ
คือ อนาคอนดา
อ่ะ มาลองแกะดูกัน
เราจะมาชิมกันนะ
เฮ้ย
อึ๊บ
ระวังมันฉกนะ ว้ายพี่ปอเดี๋ยวมันฉก เดี๋ยวมันฉก ถือดีๆนะ โอ้
มาแล้ว โอ้โห
โอ้ งูส้มนี่มันงูพันธุ์อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวมันฉก เดี๋ยวมันฉก อ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองชิม เราต้องกินหัวงู กินเยลลี่ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ ระวังติดคอ เคยดูข่าวเปล่า
อืม
ต้องเคี้ยวให้ละเอียด ต้องเคี้ยวให้ละเอียด อันตรายมากเดี๋ยวมันไปติดช่องลม
อร่อย เป็นรสส้ม
อย่างยืด
เดี๋ยวเรามาลองตัวส่วนสีเขียวดู
รสส้ม แอปเปิลสีเขียวอะ
ใช่
แอปเปิลกับส้มอุ้ยอร่อย
ส้มนี่เป็นส้ม สีเขียวนี่เป็นแอปเปิ้ล
ไปพี่ปอ หาของกินอีก
มีตรงไหนอีกนะ
ต้องมีอีกนั่นแหละ
หาของป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยกระต่าย
เพื่อนเห็นไหม
กระต่ายว่ะ จับจับดีๆเดี๋ยวกระโดดกระโดดเฮ้ยกระโดด
นี่ไง อึ๊บอึ๊บเอ้ยคว้าไว้ทันตี
แกะ
ก็ไม่ได้อยู่
แกะยาก ไหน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 เฮ้ย น่ากินมากจริงๆนะ
ช็อกโกแลต
เฮ้ย หูน้องไปแล้ว
อร่อยมาก
เฮ้ย
เราก็กิน
อะไรวะ
อร่อย
นุ่มๆ มันจะต้องมีอีก นั่น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่อะไร
หมี
มีใส่ชุดนักเรียนด้วย
ห้องห้อง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ห้องห้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
อีกตัว
หมา กัดนิ้ว
นี่เราก็เจอเพิ่มอีกสองตัว
เราก็จะมารีวิวเยลลี่หมี แล้วก็เป็นมัชเมลโล่ไหมมัชเมลโล่หมา
มัชเมลโล่หมา
มาดูหมีเขียวเออ
มาเถอะ
เจออยู่ในโพรงหญ้า
ใส่ชุดนักเรียนด้วย อ่า
เฮ้ยพี่ปอ
ออกมาแล้ว
มีหมีอยู่ข้างหลังจริงๆว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
หมี
ไม่มี
มีเอฟเฟกต์
อ๋อ
ใส่เอฟเฟกต์ไว้บ๊ายบายหมีก่อน อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคอ่ะ
บ๊ายบาย
ขอกินก่อนนะหมี
สีเขียว
โอ้ยหมีเขียว เหมียวขี่
เอาละนะ
ยืดเลยยืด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 
อืม
เคี้ยวให้ละเอียดนะเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะจะต้องระมัดระวังเลยนะ
อร่อยดี
โอ้โหคุณฆาตกรรมหมีผมได้ยังไงเนี่ย
หัวขาดไปแล้ว
หมีหัวขาดบักบักบักห้องห้องห้องเอาเสียงไหนดีวะ
น้องชิบะ
เออน่ารักมากอ่ะ
น้องเป็นหมาพันธุ์ชิบะด้วย
คุณจะมากินหมาเหรอทำร้ายจิตใจ
เป็นขนมมาร์ชเมลโล่ไม่ใช่หมา
ทำร้ายจิตใจคนรักน้องหมา
เป็นขนมมาร์ชเมลโล่กลิ่นผลไม้รวม
อ่ะแกะดูหมามันน่ารักมากเลยนะอันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันโอ้โห
มาดูในนุ่มนิ่มมากเลย
น่ารักมากพี่ปอจะกินหมาแล้วนะน้องๆ
เอาละนะ
กินหัวหมาเลยนะกิน
กัดหูก่อน
กินหัวหูหมา
อืม
เคี้ยวให้ละเอียดนะจ๊ะเป็นไง
นุ่มมาก อืม
โอ้โหกินคำใหญ่ต้องระวังติดคอนะ
น้องๆกินคำเล็กๆนะ ไปหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วหมาเราเฮ้ยเฮ้ยพี่ปอ
เหนียวมาก
โอเคเดี๋ยวเรามาดูนี่เป็นไดโนเสาร์เขาจัดอยู่ที่เซ็นทรัลเอ้ยเขาจัดอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนี่ดูโหอันนี้ตัวอย่างใหญ่เลยกับหนังไอ้นี่
เมเจอร์รัชโยธิน ใช่
Jurassic Park ใช่ไหม Jurassic Planet เหรอสักอย่างหนึ่งนะ
Jurassic World Jurassic World
หนังที่เพิ่งเข้าใหม่นี่คือตัวอย่างใหญ่เลยที่เราเห็นอยู่
ใช่ นี่
ตัวใหญ่มาก Jurassic Planet
ไม่ใช่
เออที่เมเจอร์นะอันนี้นี่คืออะไรเนี่ยอ่านใส่อ่านไม่ทัน
ไทรเซราทอป
ไทเซราทอปเออตัวนี้ไปดูดิดูสีมันแบบโอ้โหยังใหญ่นี่ฮะโอ้โห เอ็ม ซี พิธีกรใหม่พิธีกรใหม่
หน้าโหดชิบหายเลย
นี่ มานี่คือตัว
นี่คือไทรเซราทอป
เออเขาบอกว่าเป็นหนึ่งไดโนเสาร์กลุ่มเซราทอปเซียนนะหรือว่าอ้าวอันมันเลยมานี่แล้วแบบภาคไม่ทันอันนี้คืออะไรคุณรู้
อันนี้คือยุงในอำพัน
เอาจบไปพันทันตัวนี้ตัวอะไรว่าดูไม่ทันแล้วข้อมูลอยู่ไหนเวโลซีแรปเตอร์
เวโรซิแรปเตอร์นะครับ
โอ้โอ้
แต่ในรูปมันเป็นแบบขนนะ
เร็วไม่ทันอันนี้คือไทเรนโนซอรัสเล็กซ์
หรือว่า T-Rex นั่นเองที่ทุกคนรู้จักคือ
ชื่อ
T-Rex
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในงาน
ใช่
นี่โอ้ยมีที่ให้ดูกำลังออกลูกหรือเปล่า
เหาอะไรใหญ่ที่สุด
ดีๆอันนี้อันนี้ให้ดูว่าเอ๊ะออกลูกหรือเปล่าฮะ
อ๋อตัวผู้ตัวเมีย
เออแล้วตัวผู้ตัวตัวเมีย
ก็ยังไม่รู้
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือ
เอาชื่อหายไปไหนแล้ว
ชื่อว่า
เพคีเซฟาโลซอรัส
เพคิเซฟาโรซอรัส เป็นสัตว์ที่มีกะโหลกแข็งนะ
เขาสวีทกันอยู่ อ่ะอันนี้เขาก็จะเป็นโซนที่ให้มาร่วมกิจกรรมได้นี่มาทำอะไรนะขุดตอกป๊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 อกนี่
เขาสู้กัน ให้น้องๆได้ร่วม เหมือนตอกหาฟอสซิล
เราก็ไปปัดมาด้วยนะเราก็ได้เป็นกระดูกเห็นปะ
อืม
นี่เป็นโครงกระดูกนะกระดูกของไดโนเสาร์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่เราได้
ทำเหมือนนักชีววิทยา
เออสร้างเสริมจินตนาการ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยนี่ไดโลอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันอีกแล้ว
่
ไดโลไฟซอรัสเออดูดูดูคอมันดูคอมันนี่
ดิโรไฟซอรัส คล้ายๆกิ้งก่าเนาะ
ยังโหดเลยอ่ะบอกเลย
ใช่
ก็ลืมไปดูมาให้เนอะว่าเขาจัดถึงเมื่อไหร่ แต่ก็น่าจะเป็นช่วงที่หนัง on air อยู่นั่นแหละนะ
ใช่
ใครไปดูเรื่องนี้มาแล้วบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ นี่ชอบมาก แต่ผมจะนี่เข้าเฟรมโอ้โหอย่างเท่เลยคนมันเท่นะครับผม เดี๋ยวนี้คือเรื่องราวในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ